Guten Tag ครับผมตอนนี้อยู่ในการ HardtobTV นะครับผมทำไมครั้งอยู่กับแรมนะครับ ก็ ไม่ธรรมดานะก็คือ อัปเดต patch นะครับผม สิบสามจุดหนึ่ง ที่จะมานะ ก็หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละ แล้วก็นั่งอ่านแล้วผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ อ่านแล้วก็ สรุปให้นะครับผมว่าเป็นไงนะ อย่างเรียวโจนะครับผม มาลำแรกเลยนะเรียวโจนะก็ ถูก nerf นะครับผมทั้งเครื่องบินตอนะทั้งหมดเลยทั้งเป็นแบบสต็อกแล้วก็ research แล้วนะ ก็ให้ อ่า restore หนึ่งลำเนี่ยก็คือดีกับลำหนึ่งเนี่ยใช้เวลามากขึ้นนะครับผม ตามที่เห็นเลยนะและ damage ตอเนี่ยก็เหลือเพียงแค่ ห้าพัน นะผมเพราะตอนแรกเนี่ย อ่า มันจะเป็น ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ หกพัน หน่อยๆนะครับผมจากนั้นก็เหลือ ห้าพันสี่ร้อย ทั้งหมด แล้วค่อยตอนนี้ก็เหลือ ห้าพัน ตรงๆ โอเค ก็โดน nerf หนักนะตามจริงเดียวโจถามว่าตอนก่อนน่ากลัวไหมก่อนที่จะโดนต้องมาถึงขั้นต้องปรับ ก็น่ากลัวนะสำหรับ tier แล้วเนี่ยก็น่ากลัวนะก็เลยเข้าใจได้ โอเค ลำต่อไปนะผม ฮายาเตะนะอันนี้โดน buff นะผม เพราะว่า main gun เนี่ย จากสี่วิกลายเป็น สามจุดเจ็ด วิเนี่ยก็คือ reload main gun เร็วขึ้นแหละแล้วก็ตอร์ปิโด booster นี่คือ แยกออกไปอีกช่องหนึ่งเลยทำให้ เล่นได้สองแบบทันทีนะผมทั้งสายยิงทั้งสายต่อคือตอนแรกเนี่ยฮายาเตะเนี่ยจะเป็น สายยิงหรือสายต่อต้องเลือกใดหนึ่งนะครับผมซึ่งการที่เป็นสายยิงก็ ก็คือได้ยิงแล้วก็ได้ใช้ต่อด้วยแต่ว่า ถ้าเล่นสายต่อคือหนักเลยใช้ต่อโหลด boost ใหม่ที่ผมเคยเล่นมาตอนก่อนก็จะ หนักๆคราวนี้ก็คือ buff ทำให้ฮายาเตะเล่นได้เดี๋ยวต้องดูนะว่า patch นี้ฮายาเตะจะกลับมาโลดแล่นได้ขนาดไหนแต่ผม ทายได้เลยว่าสบายมากขึ้นเยอะเลยแหละ คือดูแลตัวเองได้แล้วคราวนี้ อ๋อลืมบอกอีกอย่างคือ patch สิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยเป็น patch ที่ พวกเรือ tier สิบเอ็ดหรือ Super Ship เนี่ยถูกปรับ nerf หมดเลยนะผมทำให้ อ่า tier สิบและ tier เก้าเล่นได้แล้วกันอืม เพราะว่าบางทีโดนทีก็คือหายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับผมอืม อย่างเซคิเดียวนะครับผม Tactical ต่อนะ damage ลดลงนะผมจาก เก้าพันสามร้อยสามสิบสาม เป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะผม เก้าพันสามร้อยสามสิบสาม คือต่อทั่วไป ของ ฮาคุริวนะตอนนี้ก็ถูก ปรับให้ไปใช้นั้นแทนนะ แล้วก็ rocket นะครับผมที่เป็น Tactical ด้วยก็ถูกปรับใหม่นะ nerf damage ลงจากของฮาคุริวแหละ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยของฮาคุริวนะเหลือ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะผมแล้วโอกาสติดไฟก็ลดลงไปด้วย โอเค ก็คือโดน nerf นะครับผมของ tier สิบเอ็ดหรือ Super Ship นะ ต่อไปครับผม ไปเรือ อ่าซิมสันซิมสันเป็น tier สี่ ซึ่งตรงนี้ผมจะ ไม่อ่านแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยเจอกันละเราไปที่ผมผมจะเน้นอ่าน tier ห้า เป็นต้นไปนะโอเคนะถือว่าเข้าใจกันนะครับผมต่อมาก็มาเลยแคลิฟอร์เนียนะผมแคลิฟอร์เนียเนี่ยคือตามเดิมแล้วเนี่ยก็เหมือนกับคันซาสอยู่แล้วแต่ว่าพารามิเตอร์เรื่องการเปลี่ยน engine เนี่ยการโยก engine ที่ไล่ระดับเนี่ยมันช้าเกินไปครับผม เพราะว่าสายเนี้ยจะไต่ระดับได้เร็วมาก แต่ว่า แคลิฟอร์เนียนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะผมก็เลยถูกปรับเรื่อง อ่าพารามิเตอร์เรื่อง engine ไปทำให้เหมือนสาย T ที นั่นเอง ส่วน main gun ก็ ใช้เวลาในการ reload น้อยลงนะผมก็คือ buff นั่นเองนะแคลิฟอร์เนีย ฟลอริดาผมก็โดน buff ด้วย main gun ให้ reload เร็วขึ้นนะ อินเดียนาโพลิสนะผมก็โดน buff นะทำให้ main gun reload เร็วขึ้นฮอร์เนสนี่ตอนก่อนอ่าโดนเล่นไม่ได้นะผมฮอร์เนสเป็นอะไรที่เล่นยากมากนะ แต่คราวนี้ถูกปรับให้ Tactical Bomb นะผมลูก damage ลูกละ แปดพัน แทนนะผมแล้วก็โอกาสติดไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็น mid อะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะผม ก็ต้องรอดูว่า Hornet เนี่ยจะกลับมาทำให้หลายๆคน เขามาแตะต้องแล้วก็เล่นจับจองกันหรือเปล่านะครับผมแต่ผมมองเห็นแล้วก็ ช่วยได้บ้างนะครับผมเพราะว่าอันอื่นก็พอไม่มีปัญหาแล้วของ Hornet มีแค่นี้นะครับผม ต่อไปครับผม สาย เทค ที เป็นไฮบริดของ อเมริกานะผมทั้ง เนบราสกาเดลาแวร์ลุยเซียนานะผมพวกนี้นะผมเครื่องบิน อ่าเครื่องบินที่ใช้เนี่ย ตอนนี้จะมีเจ็ตขึ้นมาให้นะผมไอเป็น boost ออกไปนะแล้วก็เพิ่ม bomb ทั้งหมดให้เจาะเกราะเพิ่มขึ้น เป็น ห้าสิบสาม มมถือว่าหนักนะครับผม โอเค มันจะมันจะทำให้ทุกคนไปเล่นเครื่องบินเอานะเนี่ย แบบนี้ ต่อไปครับผมไปดูที่ แอนนาโพลิสนะครับผม แอนนาโพลิสก็ ในการยิงต่อช็อตในช่วง burst fire เนี่ย ต้องใช้เวลามากขึ้นนะผมจากหนึ่งวิต่อช็อตกลายเป็น หนึ่งจุดห้า วิต่อช็อตนะก็โดน nerf เรื่องนี้แล้วก็ Radar Action Time นะผมถูกปรับให้น้อยลงจาก สี่สิบ เป็น สามสิบห้า วินะผม ก็อย่างที่ผมบอกครับผม patch นี้นะจะเป็น patch ที่ nerf เรือ เจ็ดสิบห้า หรือเอ tier สิบเอ็ด หรือ Super Ship นะครับผม United States นะ Tactical ต่อก็โดน nerf นะผมจาก เจ็ดพันหกร้อย เป็น หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะโอเค มิโกยันนะผม ค่าความแม่นยำของปืนเนี่ยทำให้เทียบเท่ากับเรือลำอื่นที่เป็นเรือ cruiser ใน tier ห้า ก็ ถือว่า work ครับผม แล้วก็ main gun เนี่ย reload น้อยลงนะผมเหลือ สิบห้า วิ เอ้ยเหลือ สิบเอ็ด วิ <laughs> ขออภัยครับผม เหลือ สิบเอ็ด วิ แล้วก็ เอ พี damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะผม หนึ่งร้อย หน่วยเป็น สี่พันหกร้อยห้าสิบ คลิป อ่าเลือดเพิ่มขึ้นหมดเลยครับผมทั้งแบบสต็อกทั้งแบบ research นะ เพิ่มขึ้นเยอะมากคาบารอฟนะผมก็ repair party เนี่ยที่เป็น consul เนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็น อ่า special repair แทน นั่นคือทำให้ repair ได้มากขึ้นนะผม แล้วก็ action time อยู่ที่ ยี่สิบ หรือ cooldown อยู่ที่ แปดสิบ มีชาร์จทั้งหมด สาม ชาร์จ รีต่อวิก็ สองร้อยยี่สิบสอง เอ้ย สองร้อยยี่สิบห้า นะ ก็ โอเคไป อันนี้โดนปรับ balance นะผมปรับปรับ balance แล้วกันนะ ส่วน เพนโตนะผม อันนี้โดน nerf นะผมเรื่องระยะการ detect นะ เพิ่มขึ้น หนึ่ง วินะผม และที่อื่นระยะการ detect อื่นๆก็ถูกเพิ่มด้วยไปนะ โอเค ก็โดน nerf เต็มๆนะผม เพราะว่า ตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ สิบสอง เอ้ย สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดสามเนี่ยประมาณนี้ ซึ่งเพนโตเป็นเรือใหญ่อะเรือใหญ่มาก เป็น Heavy Cruiser ที่ ถูกเห็นได้สั้นที่สุด เป็นรองเป็นอันดับ สาม เพราะว่าที่ถูกเห็นน้อยสุดคือ ซาโอแล้วก็น่าจะเป็น โกลแอดถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคเจ้าเจ้าพอร์ตนะผมก็ โดนปรับให้ main gun เนี่ย reload เร็วขึ้นนะผมแล้วก็ Repair Party นะ Action Time นะผมจาก เก้าสิบ วิเหลือเพียงแค่ หกสิบ วิ แล้วก็ cooldown เนี่ยปรับให้น้อยลงนะผมเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ชาร์จเพิ่มขึ้นเป็น สี่ ชาร์จ ก็โดนปรับ balance นะผม โอเค ซอกี้ครับผมก็โดน nerf นะผมใน อ่า burst fire นะผม burst fire mode ก็ salvo ลดลงนะผมจาก อ่าสี่เป็นสามนั่นเองนะผม โอเค ต่อมาผมเรือ bug <laughs> มันคือเรือ error นะผมก็คือ Colossus นะผม เพราะว่า เอ พี Rocket เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะผมเป็น เอ พี Rocket ที่ damage เยอะที่สุดในเกมแล้ว ก็เลยโดน nerf นะผมให้เครื่องบินเนี่ยบรรทุกได้เพียงแค่ลำละห้าจากหก แล้วก็ เนี่ยอ่า sight aiming นะผมเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ การวิ่งการอ่าการที่วิ่งลูกเข้าสู่ศูนย์กลางของ rocket เนี่ย ลดลงนะผมจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบสาม นะ เพราะว่ามันเล็กมากอยู่แล้วครับผม แล้วก็วิ่งเข้าศูนย์กลางเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ อืมในหลายลำที่โดนอ่ะคือตายถ้าโดนตรงๆนะ โอเค ดันแคนนะผม main gun reload เร็วขึ้นนะ แล้วก็ repair party เนี่ย reload อ่าใช้เวลา reload เอ้ย main gun reload เร็วขึ้น โอเค แล้วก็ damage repair repair party นะผม ก็นาน ก็คือโดน nerf นะผมเซนวิเซนนะผมก็ repair ก็ reload นาน แล้วก็ระยะ detect ก็เพิ่มอีกนะครับผม ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็เข้าใจครับผมเพราะว่าสายนี้คือระยะ detect เนี่ยน้อยมากนะ แล้วก็แทบจะแบบหายไปแป๊บหนึ่งก็กลับมาคือเลือดครึ่งหนึ่งจากที่จะใกล้ตายประมาณนี้ก็เข้าใจได้ โอเค ต่อมาครับผม mortar นะผมตอร์ปิโดโดนเพิ่ม damage นะผมเป็น หกพันห้าร้อยสามสิบสาม ส่วน bomb เนี่ยจากลำละสี่เป็นลำละสามแทนนะ ก็ อ่า ก็คือปรับให้ฝั่งเรือเรือบางๆผมที่ดับฟ้าบางๆ ที่จะถูกฆ่าได้ง่ายก็พวกซาโอ พวกมิโนทัวร์มโนทัวร์เป็นหลักเลย แล้วก็มีบิ๊กเบน มีพวกของอังกฤษกันเองครับผม พวกนี้มักจะโดนเล่นเป็นอันดับแรกๆนะ เพราะว่าฟาร์มง่ายแหละ ทีละสองหมื่นสองหมื่นก็ตายแล้ว ซึ่งครับผมก็เลยโดนปรับตรงนี้มา โอเครวมถึงเรื่องคนอื่นก็โดนก็หนักเหมือนกันนะผมสมอต้าก็ไปเล่นสายต่อเหมือนเดิมนะ หนักกว่าเดิมด้วยแหละอะ Eagle นะผม Eagle Tactical Rocket นะผมก็โดนลด damage ด้วยนะ แล้วก็โอกาสติดไฟก็โดนลดอีก Rocket เนี่ยโดนลด damage ไปถึง สามร้อย หน่วยเลยนะ ส่วนอ่า Tactical แบบ Dive Bomber ก็โดนลด damage แบบมหาศาลเลยนะผมจาก เจ็ดพันเก้าร้อย เป็น หกพันสี่ร้อย นะผม โอกาสติดไฟก็ สามสิบหก แทนละ ก็โดน nerf ใช้เล่นนะเนี่ย โอเคโอเค จากัวครับผม เรามาอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ตอนะผม ถูกปรับเปลี่ยนนะ ให้ reload เร็วขึ้นนะผมระยะสั้นลง damage ต่อน้อยลง ระยะอ่าแล้วก็เวลา ไม่ใช่เวลาเวลาสิโอ้โห speed นะผม speed น้อยลงนะ ก็จะบอกว่าโดนปรับ balance เหรอ ผมว่าโดน nerf นะผมอันนี้ โอเค เพราะว่าตรงเนี้ยหนึ่งหมื่นเกือบหนึ่งหมื่นห้าพันเนี่ย ถือว่าเป็นความเร็วที่เอ่อเป็น damage ที่เยอะมากนะ ก็เข้าใจได้ครับผม อันนี้โดน nerf นะครับผม อันนี้โดน nerf นะ ต่อมาครับผมแบร์นะ แบร์อันนี้ก็โดน nerf นะผม เพราะว่า Skip Bomb นะ Skip Bomb เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆสำหรับเรือดีๆเรือ destroyer นะผม เพราะว่าอ่าตอนนี้ใน rank นะผมผมจะเล่นแบร์ถ้าผมผมน่าจะบอกไปแล้วนะผมว่าแบร์ไต่ rank ได้นะสำหรับ tier หกนะผม เพราะว่ามันมันได้ได้หมดครับ ได้ใครก็ได้ โอเค คอดี้ครับผมก็โดน nerf นะ ทำให้ main gun reload น้อยลง ส่วน อ่า maximum โบนัส maximum main gun การกระจายของ main gun เนี่ยตอนที่ burst fire ครับผมน้อยน้อยลงครับผมจากปกติจะ ลดการกระจาย สี่สิบ ตอนนี้กลายเป็นว่าลดการกระจายเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะผม อันนี้ส่วนตัวแล้วผมว่าเอ่อ nerf ครับผมเพราะว่า คอดี้เนี่ยตามจริงคือเป็นเรือที่คือถ้าได้ยิงตรงๆก็คือน่ากลัวนะเพราะ เอ พี ของฝรั่งเศสนี่ก็ น่ากลัวจริงๆแหละ แต่ว่ามาโดน nerf ตรงนี้ก็ต้อง เจ็บๆนะอืม ต่อไปแล้วผมอยู่ฝั่งอิตาลีนะผม อ่าโอเคตามที่ผมบอกครับผม tier ตั้งแต่สี่ tier ห้าเป็นต้นไป tier ห้าเป็นต้นไปผมจะอ่านนะก็คือ เอเวอรี่นะผม ต่อเลงนะผมเพิ่มน้อยลงนะจากสิบเป็น research ด้วยนะ research ตอนนี้จากสิบเป็นแปดนะ แล้วก็ emergency engine เนี่ยเพิ่มขึ้นอ่าน้อยลงนะผมจากชาร์จเป็นหกเป็นสี่ action ก็ ยี่สิบห้าเป็นยี่สิบ ก็ โดน nerf นะผมตรงนี้โดน nerf แต่ตามจริงแล้ว มีหกเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช้ไม่ครบ โอเค ดิโอเน่ครับผมอันนี้ main gun นะผมโดนปรับให้ reload เร็วขึ้นก็โดน buff เรื่อง main gun นะส่วนตอก็โดน buff นะผมให้ reload น้อยลงอีก ก็ถือว่าเร็วขึ้นทั้งหมดนะ นี่โดน buff วิตโตโรเวเนโตครับผมซิกมาโดนปรับนะผมจากจุดเจ็ดเป็นจุดแปดแทนก็โดน buff แน่นอนนะผมให้ยิงแม่นขึ้น แล้วก็ ทั้งตัวเรือตอนที่แบบสต็อกแล้วก็แบบ research แล้วก็ปรับให้เร็วมากเร็วได้เร็วขึ้นนะผม ทั้งสองเลยอันนี้ก็โดน buff นะให้คล่องตัวมากๆรีพันโตก็เหมือนกันนะผม เรื่องการเลี้ยวทั้งแบบ hull แบบสต็อกกับแบบตัวเรือสต็อกแบบแบบ research ก็ทำให้เลี้ยวเร็วขึ้นนะเร็วมากๆเลยนะก็คล่องตัวสุดๆอันนี้ก็โดน buff คริสโตโฟโรโคลัมโบแล้วก็อ่า อเมริโก เวสพูกิเวสพูซี่นะผมอันนี้ก็ อ่า โดนปรับ บะอ่า buff นะผมอ่าถ้าลำนี้นะผมไม่ต้องตกใจนะมันก็คือคริสโตโฟคริสโตโฟโรโคลัมโบแหละเพียงแค่ว่าตรงลำนี้คือ ลำที่ใช้ Legendary Upgrade นะผมก็คือ Unicorn Upgrade นั่นเอง แต่ว่าในโค้ดอ่ะขอใช้ชื่อนี้ก่อน ส่วน patch ต่อไปนี่เดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมว่าใน Armory มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวว่ากันโอเคก็คือ Sigma เนี่ยครับก็จากจุดห้าเป็นจุดหกอันนี้ก็โดนปรับ นะผมแล้วก็ การยิงครับผม tolerance เรื่อง angle เพิ่มขึ้นอีกสิบนะก็คือสิบองศาก็ยิงได้ง่ายขึ้นนะผมแล้วก็ หันหางเสือเร็วขึ้นมากๆนะ คือคริสโตเฟอร์โคลัมโบผมมีแต่ว่าไม่เล่นเนื่องจากนี่แหละครับซิกมาหนึ่งอันแล้วก็ความคล่องตัวช้ามาก เล่นยากมากๆโอเคประมาณนี้ดีกว่า ดาเลียนนะผมมาปานอเมริกานะดาเลียน main gun ถูก ปรับให้ reload เร็วขึ้นนะจาก ห้าจุดสอง เป็นเก้า เอ่อเป็น สี่จุดเก้า ชุนจันเซนนะผมก็ปรับให้ เอ พี damage เร็วขึ้นนะเอ้ยมากขึ้นนะ เลือกคุณหมิงนะผมก็ แล้ว detect ปรับให้น้อยลงอ๋ออันนี้ โดน buff ลำหนึ่งนะผมโอเคนึกว่า tier สิบเอ็ดจะโดน nerf ทุกลำซะก็โดนปรับนะผมปรับนิดเดียวนะผมไม่น่าจะได้เห็นผลอะไรมาก เรื่อง detect อืมถ้าผิวน้ำนี่เห็นผลเยอะแหละแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมว่าไม่ค่อยได้เห็นผลอะไรมากนะ อืมโอเค ก็ประมาณนี้ต่อไปครับผม speed reload main gun เร็วขึ้นแล้วก็ L คาโซนิกครับผม main gun reload เร็วขึ้นแล้วก็ มาที่สเปนนะผม นูมันเซียนะผม burst fire นะผมก็เอา debuff เออเอา buff รีมูฟเพิ่มนะผม การกระจายของ main gun เนี่ย เอาออกครับผมก็คือใครก็ตามที่ยิงมาใส่ นูมันเซียตอนที่เปิดอันนี้นะผมเปิด อันนี้จะทำให้ main อาจจะทำให้การกระจายเพิ่มขึ้นนะผมถ้ายิงมาใส่นูมันเซียนะแต่ตอนนี้เราออกแล้ว โอเค ส่วนใน patch ต่อไปนะผมก็จะมีเรือเข้ามาคือเซซิเลียนะผม เรือลำนั้นจะเป็นเรือพี่น้องกับคริสโตเฟอร์โคลัมโบแต่จะใช้ main gun ลูกกระสุน main gun เนี่ยจาก Semi เอ พี เป็น เอช อี แทน แล้วก็ ปืนรองจะใช้เป็น Semi เอ พี แทนนะผมโอเค แล้วก็จะมี มิเนคาเซนะผม อ่าสองเอาประมาณนี้ก่อนนะผมมิเนคาเซก็จะเป็นเรือของ ญี่ปุ่น tier เก้านะผมที่เหมือนกับ อ่าโยกุโมะแทบจะทุกประการนะแต่ว่าจะมีตออยู่สองแบบก็คือตอ สิบห้ากิโลแล้วก็ตอห้า เอ้ย หกจุดห้ากิโลนะผมก็ เล่นได้ดีนะผมเล่นได้ดีแหละโอเค ต้องรอดูว่าผมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นไปว่าแค่นี้แล้วกัน patch ผมจะอ่านเป็นพักๆแล้วกันเนาะส่วนอัปเดตว่าเรือลำไหนจะมาลำไหนจะเป็นยังไงโดน nerf ยังไงเดี๋ยวผมก็จะ คอยดูให้แล้วกันถ้าถ้าสนใจนะผมผมก็จะนั่งอ่าน patch ให้ โอเค เอาไว้เจอกันในคราวหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ แล้วก็สามารถกด Tipme เพื่อเป็น แรงสนับสนุนให้พวกเราได้ด้วยนะผมตอนนี้ก็ไปแล้ว เจอกันครับ